Two two ทดสอบ
ทดสอบ เช็ค เช็ค ทดสอบ เช็ค Test เช็ค หนึ่ง สอง สาม
เช็ค One two two two.
ทดสอบ
ทดสอบ เช็ค หนึ่ง สอง สาม
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม
ฮัลโหล test สัญญาณไมค์ร้องตัวที่หนึ่งครับ สัญญาณไมค์ร้องตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
สัญญาณไมค์ร้องตัวที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
สัญญาณไมค์ร้อง สัญญาณไมค์พิธีกรตัวที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
สัญญาณไมค์พิธีกรเบอร์ 4 ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เช็ค two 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 two.
วงดนตรีลูกทุ่ง MSU State Band มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ
สูตรขวัญ พิธีกรรมเก่าแก่ที่เชื่อมร้อยจิตวิญญาณ ธรรมชาติ และผู้คนในคุ้งโขงอุษาคเนย์ให้ผสานผสมกลมเกลียว เป็นหนึ่งเดียวมาเนิ่นนาน นับแต่กาลปฐม สัจธรรมอันนำสู่ความนอบน้อมต่อสรรพสิ่ง สรรพชีวิต ขวัญ นามธรรมแห่งวิญญาณ ซึ่งปกรณัมตำนานต่างขานไขถึง ว่าเป็นดั่งแก่นแห่งชีวิต อันสถิตยั้งตั้งเป็นมิ่งมงคล เนื่องในวโรกาสมงคล 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วงดนตรีลูกทุ่ง MSU State Band มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จะได้น้อมนำปกรณัมแห่งขวัญ อันยั้งยังทิศเบื้องบน สู่ขวัญอาราธนา ไขประตูฟ้าทั้งแปดทิศ อันเป็นที่สถิตแห่งสัตว์ตัวเพิ่ง สัตว์ปฐมมงคล ในสกลจักรวาล ตามตำนานอีสานเก่าแก่ และวันนี้จะได้กล่าวพร้อมกันว่า
สี สี ให้เป็นสีปกดังพระเทพเจ้าจอมขวัญแน่เด้อ บัดนี้ โคตรกะเนาอยู่ยัง บูรพาอัคเนแมวยุคเสือแฝงเฝ้า ทักษิณเจ้าราชสีห์แห่นแห่บักเอาเอาดังเอาหอระดี มัชฌิมเมนาคเกี่ยวพันดอน โนเนาในพายัพอยู่เสือแฝงข้าง อุดรสร้างพายสารล้านเขื่อน เลื่อนเลื่อนหัวแม่หอกินหญ้าควายอีสาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระคุณบุญญา ฟ้าส่งลงสู่สยาม พระคือผู้ชูชาติไทยให้ยิ่งงดงาม อวดโลกอยู่ท่ามกลางความสง่าราศี พระเปรียบประดุจสมมุติเทวราช ทรงความสามารถคู่ราชวงศ์จักรี ทั้งศิลปะวัฒนธรรมมากมี การศึกษาทรงชี้นำให้ซึ้งใจทุกครา น้ำพระทัยพระเทพเทพท่านบันดล ชโลมหลั่งล้น ชาติชนช่ำชื่นพื้นลา พระคือผู้ให้ด้วยน้ำพระทัยเมตตา ยากที่จะหาผู้ใดมาเทียบเปรียบปาน ทรงกล่อมโลกนี้ด้วยดนตรีไทยให้รื่นรม ทรงนำสังคมนิยมไทยไว้ทุกด้าน เพลงไทยลูกทุ่ง ทรงมุ่งช่วยเหลือเจือจาน น้ำพระทัยท่าน ถวยราษฎร์ทุกบ้านบูชา น้ำพระทัยพระเทพเทพท่านบันดล ชโลมหลั่งล้น ชาติชนช่ำชื่นพื้นหล้า พระคือผู้ให้ด้วยน้ำพ ระทัยเมตตา ยากที่จัดหา ผู้ใดมาเทียบเปรียบปานทรงกล่อมโลกนี้ด้วยดนตรีไทยให้รื่นรม ทรงนำสังคม นิยมไทยไว้ทุกด้าน เพลงไทยลูกทุ่ง ทรงมุ่งช่วยเหลือเจือจาน น้ำพระทัยท่าน ช่วยราชทุกบ้าน บูชา
สีสี มือนี้แม่นมือสันวันดี วันสิทธิอมุตตสู ตกแต่งตกผ้าขวัญ แล้วจึงได้สู่ซื่นขวัญ ว่ามายื้อขวัญ เอ้ย เชิญเอาขวัญถูกห้องในตนว่ามายื้อขวัญเอ้ย ให้มาอยู่ในสกลกายตาบต่อเท่า อายุเจ้าได้5,000 วัสา มาแล้วจองพรถวยทอด ฮอดสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ขอ พระองค์ทรงพระเจริญเถิดพระพุทธเจ้าข้า ถวยผู้ ข้า น้อมสูงพร น้อมสูงพรโอ้ย
มาเด้อมาเด้อ